สวัสดีจ้ะเราชื่อเพนนีอยากลองคุยกับคนไทยดูแต่เราไม่ค่อยเก่งภาษาไทยนะ <laughs> เสียงโคตรกระแดะ โอเควันนี้เราจะมาหม้อเพนนีกันนะผมโอเควิธีหม้อครั้งแรกนะผมเราต้องพิมพ์ไปว่าสวัสดีครับไม่ก็เอานะดีกว่ามันจะดูน่ารักกว่านะผมนะน่ารักจังนะเราต้องชมเขาด้วยนะผมถ้าไม่ชมเนี่ยมันจะมองไม่ติดนะฮะไป มึงตอบมาโคตรเย็นชาชิบหายงั้นเดี๋ยวเราจะถามคำถามเบสิกนะครับผมเราจะถามว่าทำไรอยู่อะนะครับผมคนสวยนะฮะเราต้องชมเขาไว้นะผมไม่งั้นจีบไม่ติดนะฮะไปทำอะไรอยู่อะคนสวยเข้าใจตรงกันนะโอเคงั้นเปลี่ยนคำถามดีกว่าฮะเราจะถามว่า กินอะไรยังอะคำถามเบสิกแม่งไม่เคยรู้มากก่อน <laughs> ไปกิน ติม กับเราไหม รักเลยเย้โอ้โหเป็นไงครับผมบอกแล้วว่าหม้อแบบผมนี่ติดทุกคนนะผมครับผม เขินจังนะฮะ เธอแน่นอนอยู่แล้วงั้นเราจะจีบได้ปะ ถามตรงแม่งเลยเราไม่ควรพูดถึงเรื่องนั้นทำไมอะเราชอบนะผมก็ชอบครับนะไปแล้วค่ะ ไปไหน อะครับ จุดจุดจุดมึงจุดทำไมอ่ะกูจุดด้วยอ่ะจุดด้วยอ่ะ อะไรกูจุดอ่ะ กูจุดอ่ะ ไม่ขอพูดถึงค่ะ <laughs> โอเคเอาใหม่ งั้น555ไปก่อนกูไม่รู้ว่าจะพิมพ์ว่าอะไรไป5 5 5 5 5 5 5 5 เป็นแฟนกับ เราอธิบายเราได้ปะ ถามแม่งเลยไม่ค่อยชอบแล้วเมื่อกี้มึงบอกว่ามึงชอบกู มึงบอกว่ามึงชอบกูแล้วตอนนี้มึงมาบอกว่าไม่ค่อยชอบเดี๋ยวเสียงโคตรกระแดะไม่ค่อยชอบประมาณนี้พอกำทำไมอ่ะโอเคกูพิมพ์ผิดเลยอธิบายมึงก็ไม่ตอบกูมึงตอบแบบกู <laughs> มึงตอบคนละเรื่องเลยชิบหาย กูพิมพ์มั่วแม่งไม่เห็นต้องพูด <laughs> แบบนั้นก็ได้นี่ครับเพนนีชอบกิน โจจ้าโคล่านะฮะโจจ้าโคล่าอร่อยไหมกูถามแม่งเลย อะไรนะคะเมื่อกี้ลมมันแรงไม่ได้ยินโอเคกูไม่ตอบกูไม่พูดกับมึงละ ชอบจัง ชอบจังแม่งเลยมันไม่มี กู ชอบมึง ง่ายดีสัตว์ <laughs> คบมาคบ กับเรานะเดี๋ยวพาไปหาพ่อแม่ อยากได้บ้านหลังใหม่จังเดี๋ยวซื้อให้เรารวยนะฮะเราต้องอวดรวยก่อนนะผมไปแต่ว่าดีนะกูไปไม่เป็นเลยชิบหายงั้นเอา ไป กินอะไรยังฮะ ฮะ เธอ อะกินอะไร ยัง สุดยอด สุดยอดเดี๋ยวกูเสียงกระแดะเกิน สุดยอดนะกระแดะก็เดิมที่บ่าย เอ้ยกูถามมึงกินอะไรยังมึงบอกกินสุดยอดเนี่ยนะมึงบอกสุดยอดเนี่ยนะ กูสุดยอดด้วยดีกว่าสุดยอดนะสุดยอดเราพูดเหรอ จุดจุดจุดกูจุดด้วยอะไร กูอะไรด้วยชิบหายกูงงกับมึงเนี่ยกูงงกับมึงเนี่ยโอเคงั้นเราแบบเวลาเราพิมพ์อะไรไม่เป็นนะฮะมันมีเทคนิคนะครับผมว่าคือถ้าเราจีบหญิงแล้วหญิงแบบแม่งไม่ตอบแม่งตอบแล้วแม่งก็ไม่ถามเรานะฮะผมเราก็ต้องพิมพ์ว่า ครับนะผม ครับ รู้ค่ะครับ รู้มือไล่ ครับเดี๋ยวไปหนึ่งกูก๊อปก่อนขี้เกียจพิมพ์นะ <laughs> ครับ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 